อะไรของเธอเนี่ย โอ้
อะไร เอาไหม ก็เธออนุญาตฉันแล้วอ่ะ
แล้วมาถอดอะไรก็ไม่รู้
ถอดอะไรเนี่ยเธอบอกให้ฉันใส่ได้
นิสัยเสียแบบ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องตามใจเธอนะคะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวกันเกาะล้านเป็นวันที่ทุกคนบอกว่าเออรอคอยอยากเห็นคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นพี่พึ่งใส่บิกินี่เพราะว่าเห็นช่องอื่นใส่บิกินี่กันหมดแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็แล้วแหละก็ปุ้มก็คือแม็กอะเป็นคนเป็นคนประมาณว่าแบบเป็นคนขี้หวงอะไรอย่างนี้ก็คือแบบไม่ค่อยไม่อยากให้ปุ้มใส่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออก็เลยปันเหลาะก็เลยอ้อนขอเออขอใส่หน่อยหน่อยคนอื่นเขาใส่หมดแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็เลยบอกว่าเออให้ใส่ก็ได้แต่ว่าให้ใส่แค่ท่อนบนนะทุกคนคือแบบคือคนมาทะเลทั้งทีแต่ว่าให้ใส่บิกินี่แค่ท่อนบนนะมันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่อะเนาะนี่จะให้ดูวิวทุกคนโคตรดีวิวดีมาก นี่ทุกคนบอกว่าน้ำใสมาก
Wow.
เดี๋ยวปุ้มก็จะแกล้งแม็กนะคะทุกคนวันนี้ก็คือแบบว่าให้ใส่แค่ท่อนบนใช่ไหมเราจะให้ใส่แค่ท่อนบน เราจะทั้งตัวเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะแกล้งเอากล้องอะตั้งแอบไว้แล้วก็ให้น้องอะ เป็นคนถ่ายรูปให้นะคะทุกคนถอดหมดเลยอะไรอย่างนี้ทั้งล่างและบนเลยมาดู reaction แม็กกันนะคะว่าจะทำหน้ายังไงนะทุกคน เดี๋ยวตั้งกล้องแอบไว้ก่อนเพราะว่าแม็กอะไปเข้าห้องน้ำทุกคนเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนชุดแป๊บนึงไปไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะเอทุกคนวันนี้นะคะปุ้มมีค่ายใหม่มาแนะนำให้ทุกคนด้วยนะคะนั่นก็คือค่าย Red Queen สี่เจ็ดแปด นั่นเองนะคะที่นี่เนี่ยเขาเป็นแหล่งรวมเกมออนไลน์มากกว่า หนึ่งพัน เกมเลยทีเดียวฝากสามร้อยลุ้นรับยอดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนนะคะแนะนำเพื่อนมาสมัครสมาชิกใหม่ หนึ่งพัน บาทลุ้นรับเพิ่มอีกห้าร้อยบาทเลยนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นอีกเพียบเลยค่ะใครที่สนใจอยากมีตังค์ใช้ก็ add ไปที่นี่เลยนะคะแอดสอง Queen สี่เจ็ดแปดมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ
อะไรของเธอเนี่ย
อะไร
โอ้
อะไร เอาไหม ก็เธออนุญาตฉันแล้วอ่ะ
แล้วมาถอดอะไรก็ไม่รู้
ถอดอะไรก็เธอบอกให้ฉันใส่ได้
ไม่ใส่เสีย อืม
เอา ฉันก็ให้น้องมันถ่ายให้
อะไรแล้วคุยว่าไงฮะใส่ทำไมอืม
ก็เธอบอกให้ฉันใส่อ่ะ เอ
บิดเลย
อ ปิดอะไรมันเปียกหมดแล้วมันปิดไม่ได้เลย
บิดเลย
มันปิดไม่ได้
บิดเลยเนี่ย โอ้โห
ปิดอะไรล่ะเนี่ยปิดไม่ได้แล้ว เราจะมาห่วงอะไรผ้ามันเปียกหมดแล้วปิดไม่ได้
ใส่เสีย
เออ
อืม
โอ้ยเออ สาวซุ่มไว้ในป่า เธอจะมาห่วงฉันทำไม ฮะ ก็คุยกันแล้วไงว่าให้ใส่อ่ะ
ให้ใส่แล้วคุยว่าไงให้ใส่คุยว่าไง
คุยว่าไง
ไม่ต้องมาถือกงถือกล้องเลย
เธอบอกให้ฉันใส่บิกินี่อ่ะ
เจิ้นเจิ้น
ทีมถือกล้องให้หน่อยดิมาดูคนงอนเลย มานี่
อะไร ไอ้เหี้ย
โอ๊ยเปียกหมดเลย
คุยก็ไม่รู้เรื่อง
น้ำทะเลเข้าตา คนไม่รู้เรื่องอะไรดูคนงอนอ่ะไหนบอกว่าเออเดี๋ยวเธอบอกว่าจะให้ฉันใส่ไงเธอบอกกับคนดูไว้แล้วพูดกับเขาไว้แล้วว่าเออจะให้ฉันใส่
ไม่เอา
เอ้ยเอ้ย แต่เธอฉันใส่ไปแล้วเธอใส่ไปแล้ว
อืม
มาดิ มาถ่ายรูปด้วยกันวะ
ไม่
มาถ่ายรูปด้วยกัน
ไปเลยเดินกลับเองเลย
มาถ่ายรูปด้วยกัน
ไม่เอา เอ๊ะ เอ๊ะ
มาลงน้ำเร็วๆ
ไปเลยไปใส่กางเกงเลยไปใส่กางเกงเลยใส่กางเกงเลย
เดี๋ยวฉันเอามาตั้งสามชุดยังใส่ไม่หมดเลย เออมาพี่ถ่ายรูปต่อ มาถ่ายรูปต่อ
สนุกจังเลย สนุกเขาแหละชอบเขาแหละ
โอเคค่ะทุกคนก็ ไม่เป็นคำพูดเลยไม่รักษาคำพูดเลยอ่ะบอกว่าจะให้ใส่เออพอใส่จริงๆใส่ให้ดูทำหน้ามายิ้มให้กล้องก่อนเลยเลย
เออ ก็ให้ใส่แล้วเนี่ย เงา
มายิ้มโชว์เขาทีนึงเร็วๆ
ไม่เอา
เพื่อเป็นการหลักฐานว่า
เอ๊ะ ไปเลย
งั้นจะถ่ายรูปเต็มที่เลยนะงั้นอ่ะ โอเคไหมเหลืออีกสามชุด
เฮ้ยอะไรวะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปปะหลอกมันก่อนเดี๋ยวไม่ให้ใส่ชุดต่อไปบอกให้ใส่ก็ไม่ให้ใส่นั่นทำไงไงไง เฮ้ยน้ำ
ไปแล้วกลับแล้ว
มีคนงอนเลยทุกคนหรืออะไรอ่ะรักไม่รักษาคำพูดอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี แค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปหาถ่ายรูปต่อก่อนไปปะหลอกก่อน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อาจจะมีแล้ว
กลับเองเลย
ให้พี่ถ่ายให้ก็ได้